แปแต,แต่คือแบบว่ามันมันสะดวกเนาะอยู่ไทยเ,เป็นยังไปใสมาใสคือต้องหนึ่งข้าวเหนียวคือ <c oughs> เป็นคนล้าวที่มากินข้าวเหนียวมะแพงวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับเรามาพิสูจน์นะฮะสาวลาวนะค่คะพาลูกมานอนต่างจังหวัดไทยนะครับแล้วเนี่ยมีเจ้าหน้าที่หรือว่ามีกองหลอนมากวนใจไหมนะฮะ อันนี้เราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะอา้าวตื่นแล้วอ่อสาลนมุนตื่นแล้วตื่นแล้วน,วนี่พาลูกสาวมาเที่ยวต่างจังหวัดไทยสวัสดีค่ะอา้าวสวัสดีค่ะสาลนมุนเป็นยังไงเที่ยวต่างจังหวัดไทย รู้สึกแปลกใจไหมว่าทําไมไม่มีเจ้าหน้าที่มาปรมกันใจมีไหมไม่มีไม่มีเจ้าหน้าที่เอา้าถือให้หน่อยแล้วมัคือนอนสบายไหมหนาวหนาวนาวอันนี้บรรยากาศแบบนี้คือบ้านเท่าบ่คือคือคีนอ,อ,อดบ้านกะมาเทียวต่างจังหวัดไทยเนาะเอาซาลามุนฟ้าลูกไปบึงน้ำทั้งนอกปะนี่นะครับท่านผู้ชมครับมาอุ้มให้หน่อย กับหมอต้นนะครับหมอต้นก็พาลูกมาเที่ยวต่างจังหวัดไทยวันนี้เรามาพิสูจน์เนี่ยสาวลาวพาลูกมานอนต่างจังหวัดไทยอ้าวมาแล้วนี่ครับของจริงเลยครับท่านผู้ชมครับของจริงของแท้สาลม์อาซาลมุลไอแปลกใจปะเราเปยังประเทศไทยมันก็ยังเปิดอิสระแบบนี้แปลระบาดเข้าเลยท้าว ้าว่านกทงองเที่ยวเขาสงสัยครเป็นอย่างคือยังแบบไปไป,ไปเที่ยวล่าแล้วคือยังมีจหนาทีมาสอบถามแล้วมาปรับใหม่แต่อยู่ปเป็นยงม,มีมีอยู่บรา,าเท่านะนซึ่งเห็นน้องอั่องเที่ยวบอกกล่าวไงแต่ว่าเป็นอย่างมาเที่ยวตาาว่างจังหวัดไทยแล้วคือจังบม่มีคือจังบ้านเท่า,าแ,แต่แต่คือแบบว่ามันมันสะดวกเนาะอยู่ไทยบ่คือบ้านเท่า นี่คือขาอมีสาระเซรีนะฮะวันนี้พิสูจน์แล้วนะครับสาวลาวพิสูจน์แล้วว่าต่างจาาันนงหวัไดไทยนอนต่างจังหวัดไทยไร้กังวลปลอดภัยนะฮะพิสูจน,น์นะฮะนี่เพื่อนๆมาด้วยกันนะฮะนี่สาวลาวหอบลูกสาวนะฮะพาลูกสาวมานอนคืนอได้กลาผ้ามาเอาถามก่อน ก็คือว่ามันมันสะดวกสบายก่บบ้านเฮาคือว่ามันบุมีไยมาตรวจบางอย่างปกติแล้วนอนเนาะน้อนมุนเนาะพาลูกมาบ่อยบะอันนี้เป็นตั้งแต่คลอดแม่สานเป็นรอบที่สองรอบที่2แล้วในการทีเดินทางมานอนตาจังหวัดไทยนะบ่ยานบ่เอาเนป่าที่ตาจังหวัดไทยจังซียเนะฮะเวลา ความกังวลที่เอาวมกังวลมามานอนแล้วย่านคนมากวานโน่นนี่นั่นย่านอยู่บอบ่า่ี่นี่พี่พสูดแล้วพี่สูดแล้วเพิ่มปริมาณุ่นวายน,น้ำเาอยู่แล้วนะแบบนี้นะฮะทามูเพิ่อนอย่างม่เที่ยวเนี่ยเข้าจากในน,ใน,น้ำบอในน้ำในน้ำจากไหนเอา แนะนำว่ามาเที่ยวแบบว่าบางคนน้องเขาปรยากเมือบ้านสินะเมือบ้านเขาค่าใช้จ่ายมากลายเลยก็เลยแนะนำ่วนอยู่ว่ามามาเที่ยวอยู่ไทยก็ได้มันก็คือคล้ายๆกับบ้านเฮาเนาะ่วนยส่วนน้องน้องไผ่ไอ้ต้นไปอยูแต่เพ่นเพิ่ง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 มาแต่บ้านเพิ่งกลับมาแต่บ้านเพิ่นก็เลยแบบว่ายังเก็บเงินบมได้นี่ฟังนี่นามมต์เห็นน้าบ่เห็นงาม อา้าเป็นบ้านเท่าน้ำยังเนี่ยที่บ้านนูก็เป็นห่วยและบ้าน<ว>แม่แต่บ้านไอตน้ต้นเขาเสือเอนเซ่บ่อยยังน้นำเซ่นะฮะวันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้เราเราก็ได้เห็นแล้วเราก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าสิ่งที่นะฮะหลายหลายคนคิดนะฮะและสิ่งที่สาวลาวอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่านอนต่างจังหวัดไทยโบมี่อีเลนบอนองโบมี่อันนี้เขาเขาจ้างให้มาเบาบอ ก็าาจากใจเลยเนะ EN, าะหลังจากที่เดินทางข่าขมาเนาะนะฮะเดิ в, ทนทางขาวมาแล้วมานอนนอนตากกอย่างว่าไทยเนี่ยได้เห็นตน้นไม้ได้เห็นป่านะครั в, บบ่มีกองร้อนบ่มีเจ้าหน้าที่มากกวนใจน้องน้ำมุ้นเห็นต้นไม้ม <EN. S 1> บ่ต้นไม้เขี้ยวงามเนี่ยลำธารสะอาดนี่ถทาเป็นบ้านน้องนี่ยมีอย่าต้ตนไม้แบบนี้มีแต่ว่ามัน ตอนนี้มันเริ่มสิบมีนแ้วเพราะว่าเวียดจ,จีนมาแบบมาเฮตดธุรกิจของเพื่อนโอ้เพิ่นตัดไปบอกม่นี่นะน้องน้ำมุ่นเบิ่งเอาเดอนี่ประเทศไทยเน้นอนุรักษ์ไม่เน้นทำลายถ้าเป็นบานเท่าเนี่ยช่วงนี้ค่ะมันมันหายากแล้วตอนนี้ค่ะถือตัดไปแม่เป็ดยนหน้า,านตัดไปเพื่อนมาสาร้างธุรกิจอย่างของเพื่อนมาสร้างโรงงานน่าไม่กับที่กินหากินยากเลยแต่ก่อนี่บ้านน้ำมุนนี่ เราใหม่นี่ไปเลาะกินแบบไปหาตามแคมบ้านก็ได้แต่เดือนนี้หันหายากต้องซื้อกินนี่ะฮะวันนี้น้องน้ำวนนอนเต็นท์เนาะและก็พาลูกสาวมาเนาะนี่คือน้องน้องเมษาเนี่ยแล้วก็มีการทําของกินทํากับข้าวกินกันนะครับพิสูจน์แล้วนะครับว่าสิ่งที่นะฮะอยากจะบอกว่านอนต่างจังหวัดไทยอะไรกังวลปลอดภยัยไม่มีเจ้าหน้าที่กองหลอนมากวนใจ นะนำนำมูลเนาะโอ้โหเนี่ยสาวลาวเนี่ยสาวลาพิสูุกเนี่ยวันนี้แยังกินวะวันนี้พี่ตนหนึ่งปลาหนึ่งปลาอย่างหนึ่งปลานิ่งปลานิ่งใส่ผ้าไปเบิ่งเนยเนาะเนี่ยนี่พี่น้องเลยนะแต่งกินก็ได้คั่วกินก็ได้นี่ออนุญาตเจ้าของพื้นที่พผลิ่น้ำผลไม้สามารถเห็นน้ำกินได้นะเอาติดมาเอง นึ่งปลาจะสุกไหมเนี่ยสุกดิเราต้องสุกดิผักเรารจะหมดแล้วเราก็จะหาไม้แค่นี้เดี๋ยวเราพูมพ <ขอ S 2> ์ยาชาวบ้านพ่อแม่เรา,าเลี้ยงเรามาอะไรแบบนี้เราก็ทําได้เนี่ยแล้วจะใส่ใส่ใส่ผักแล้วก็ใส่เห็ดนะใส่เห็ดบ่ใส่เห็ดนี่หี่นางฟ้าอ้าวเพื่อนคือแตงตูรอแทะเพื่อนสิเมื่อบานบ่เพิ่นหนาวเพิ่นหนาวเพื่อนเมื่อคืนเพานบ่มีผ้าห่มผมใส่สุดนี่นอน น้องนุ่มตอนนี้เขาอยู่ที่การจนาบุรีน้องหูบ่ะจังหวัดการจนาบุรีเคยไหมจังหวัดการจนาบุรีบ่ะโอ้กลจากกรุงเทพบ<ะ>่บโไกลปันใดโไกลปันใดสามารถเดินทางไปสาวเย็นกราบได้ได้นะ,ะ,ะนี่ก็อีกหนึ่งหนึ่ง,หน,งหนึ่งคนสาวล่าเนาะที่ชอบพิสูจน์ว่านะฮะสิ่งที่หลายคนคิดว่าการเดินทางไปต่างจังหวัดไทยเนี่ยมันอิสระเสรีขนาดนี้เลยบ่อิสระมาก เส้นทางที่เราเดินทางมาเนี่ยมีตำรวจตรวจตรวจอยู่บ่บ่มีเพิ่นมาตรวจบ,บัสตรวจยังอยู่บ่บ<อ>่นั่นนะอ่ะบอยอดถามอันนี้บอบยอดอยากถามตรวอ,อยู่ในไประเทศไทยคือเรารู้อยู่แล้วนะว่าว่าเสรีนะเสรีมากกว่านะในในโซ่โพลาวแล้วนะคือบอยอดเองก็ยังตื่นเต้นนะที่ที่ที่มาตอนตอนใกล้จะใกล้จะฮอตอ่ะใกล้จะฮอตปั๊มน้ำมันอ่ะบอยอดบอยอดว่าใกล้จะฮอตแล้วอ่ะบอยอดก็เลย เตรียมพาสปอร์ตเลยเอาเตรียมยังนี่เอาเพื่อแบบว่าเาได้ใซนเดิเตรียมพาสปอร์ตเตรียมพาสปอร์ตแล้วก็แบบว่าเอกสารนะครับอันนั้นนะว่าต้องได้ใซนบอเพิ่นจำแบบว่าเพิ่นทิ่ตรวจแต่ละคนบอมาจากใส่จากใส่ไปสินะมันพอมาฮอนนี่ก็เริึงตกใจว่าเออเพิ่นบ่ได้ตรวจเลยบ่ได้ถามเลยนะมีแต่แบบมีแต่แบบเศร้าที่นู่นนี่นะแล้วก็เศร้าเต้นเศร้าอย่างก็ก็โอเคได้มีความสะดวกสบายมากกว่านะแบบว่า บ่าจะเป็นต้องแจ้งเพราะว่าวคือคนที่ตรวจก็คือเนาะต่อมอที่เข้ามาก็คือตรวจทีเดียวก็แล้เวเลยนะเยนาะนี่นี่คือความสะดวกสบายบ้านเฮาแล้วไปนอนบ้านเพื่อนก็ต้องไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเด้สมมติว่าคือคืออาจจะแฟนบ่โบอเบาไปนอนบ้านบายศก็ิบ่ยอดก็ต้องได้ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งกองร้อนอแจ้งเจ้าหน้าที่บ้านนะ่ะมันก็เป็นเรื่องดีแล้วก็เป็นระเบียบของบาง้านอีก ที่มันปฏิบัติเนาะแมนแมนแมนก็ต้องกรพเิ่นแมนกระโลเพิ่นแต่ว่าบางเธอก็อาจจะทําให้น่าลองเที่ยวอยากไปแมนมันมันอาจจะเป็นเป็นปนเสียนะปนเสียอีกมุมหนึ่งมันจะบัดเพื่อเขาบ่มีหมู่มีคู่ก็สินะเนาะเอ้าลองลำมุนเป็นเรื่องแปลกบ่วันนีนวายอดว่าบ่ยอดเตรียมพาสปอร์ตตอนเข้าปบอลนำมันแปลกงงหรือเปล่าเงียบแช่ต้นอยู่เอาดิอันนี้เป็นเรื่องจริงบ่ โอ้บอยอดเตรียมพราสปอร์ตเอ้าบดีดบอกบอยอดว่าบอกว่าเอ้ยเข้าไปตองเตรียมบอเดบอกโอ้เดี๋ยวเพิ่อนคิดว่าบอยอดหูเอาบอยอดได้หูครับโตเลยเนาะเลยพิสูจน์เล้ว่าของจริงนะซึ่งมีหลายคนก็ากต้องเบิงต้องเห็นเนาะวันที่นี่น้องน้ำมุนนะวันที่นี่น้องน้ำมุนเนาะนอนรับบ่ื่คืนนี่ รับตื่นตื่นหรับตื่นตื่นหนาว <c oughs> มันคือในลูกมาตีซี่นะเขาไม่ให้อย่างดีเนี่ยนี่ะกับเจ้าลูกมาตีซี่ลูกมาพิงไฟดังไฟพ<บ>อชดตกใจวะ <c oughs> เป็นอยังพวกนี้จังตื่นมาตีซี่วะตื่นเขาตื่นมาเนี่ยสองครอบครัวเขานี่เขาตื่นมาดังไฟพิงกับตื่นมาตีซี่ยอชดวะของหลอนมาเคาะห้องโว้ยอชดวะพอดว่าลุกมาแล้วพัดลุกมาประมาณประมาณตีห้าเราจะเข้าไปนอนใหม่เลยลุกมาใช่ไหมลุกมาไอ้ตุงตีซี่นะ โอ้โิยัดว,ว่าเพิ่นนพะว่าเพววิพวว่นบริณอนพร้มกันเด้อืมอืมเรวอาจจะคิดฮอดกันบอสจะ่า,าจางไดเนาะคือปกติแล้วก็บาต้นก็ตื่นตีสี่นไนเป็นงานแม่นบาต้นตืนบบต่นบบตีสี่อาจจะชินอในอย่างกะปกติย่ห้องกันนอนแยกกันอยู่แล้วอ๋อคือความที่อาจจะลูกตื่นเนาะลูกตื่นขาใจเพราะว่าเฮาก็ต้องรับนอนก้อนหน่อยก็เดียวว่ามีอย่างลูกมาเบิ่งแล้วกระโซเลยอยู่เหมอกรด้ายได้คิ4ตีนี่ะอืะ มาเถียงกันได้สองคนอยู่บนน่ะสี่ี่นะไอ้จักเล่าเรื่องเอียงบางคนมาหกับว่าสีพิทเถียงกันว่าแต่จริงมันปกติอยู่ห้องกันี่แล้วสีมากอีกห่มากหรอเปล่าเยอะมากอีกกากระถ้ามีโอกาสแล้วก็เบิงโอกาสนะทำว่าอจากมามันก็อย่างปกติมันก็อยากมาแหละเนาะเพราะว่ามันมันกระมวลได้เขามาก็สินะแต่ว่าอาจจะด้วยด้วยโอกาสนะเรื่องเงินเรื่องคำแน่นะเพราะว่ามันก็มีค่าใช้จ่ายเด้เอามากันต๊งจมพบว่ามีค่าใช้จ่ายเด้ะ เออแล้วก็ครอบครัวนํานะครับครอบครัวนาเพราะว่าเอาก็เล yes ี้ยงลูกนำธนาอันนี้ก็คือแบบว่าคือคือที่มานี่กับบ่เป็นว่างเทียวเดียวเด้เพราะว่ามันไหลเทือแล้วเด้หมูมาโอยหมูโทรหาหมูสวนเทือหน้าหมูสิบุส่วนนาหมเอาบุส่วนแล้วบ่ยอดว่ะบ่ยอดมีแต่บ่ว่างว่ะบ่ต้องส่วนบ่ต้นหาบ่ก้าส้วนยันบ่ยอดบ่ว่เด้ให้บ่เจ็บมาโทรส่วนเป็นส่วนบ่ปอีกนาเขาไป อันนี้น้องน้ำมนต์เนี่ยก็คือเป็นเรื่องเป็นเรื่องแปลกบอน้องน้องน้ำมนต์เป็นเรื่องแปลกบ่สําหรับตัวเองเป็นอยังไปใส่มาใส่คือต้องหนึ่งข้าวเหนียวคือเป็นคนล้ายที่มากินข้าวเหนียวบ่แฝงบางคนก็ว่ากินข้าวสวยแล้วมันบ่อยู่ท้องครับเป็นโอ้โมันกระดิเส็บกว่าเน้องนี่น้ำมนต์เนี่ยมากินข้าวเหนียวแตงกวาเข้ามาบรรยากาศต้องกินข้าวเหนียวแน่นเพื่อจะได้บรรยากาศแบบบ้านๆเข้านาเข้าต้องแบบว่า ถรัว่าซื้อเขากล้องเซเว่นกินได้ก็ได้แต่มันมบรรยากาศอีมบอ่อีแต่ว่าเขาคือเขาอยากมาแบบนี้อ่ะเขาอยากมาให้ทุกชิ้นทุกอย่างแบบนี้อ่ะมาน้องน้ำมนต์จะถ่ายรูปเนาะขออนุญาตมาอเอาแจ๊บอยถ่ายรูปเป็นหลายคนสให้ด้วยนะวันนี้พิสูจน์แล้วนะครับวันนี้พิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่เราเห็น <Hi. S 2> นะครับขอบคุณนะขอบคุณน้องน้ำมนต์นะครับสําหรับการที่มาเป็นแนวทางให้กับคนหลายคนเนาะ<อ>พิสูจน์แล้วนี่ ขอบคุณครับ